บารมี30ทัศนี่คืออย่างนี้จ้ะคือที่ จักรวาลของพระต้นธาตุต้นธรรมเนี่ยจ้ะจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมอ่ะเป็นจักรวาลที่ใหญ่มากใหญ่กว่าจักรวาลอนันตจักรวาลของมนุษย์ที่เราอยู่ที่เราเห็นเนี่ยจ้ะ เลยอนันตจักรวาลออกไปอ่ะจ้ะเลยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ แล้ว จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมอ่ะที่ศูนย์กลางของจักรวาลนี้ล่ะ เป็นแหล่งที่สร้าง บารมี30ทัศจ้ะ ไอ้คำว่าบารมี30ทัศเนี่ยเป็นคำที่พูดให้รู้เรื่องกัน ในภาษาพื้นฐานที่เราคุยกันในช่วงนี้ หรือในยุคนี้หรือว่า ในที่เขาสื่อสารกันเหตุผลเพราะว่าเขาจะมีการอธิบายในบารมี30ทัศที่จะให้รับกับ จักรวาลนี้รับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลนี้จ้ะเช่น เขาก็จะบอกว่าบารมี10มีอะไรบ้างมีทานบารมีศีลมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาอะไรเงี้ยฮะ10อัน แล้วก็จะบอกว่าทานอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ว่ากันในพื้นฐานง่ายๆในแบบเขาเข้าใจง่ายๆจำกัดความง่ายๆ แล้วในแต่ละอันเขาก็จะบอกลักษณะว่าคำว่าทานก็อย่างนี้ไงก็คือให้อย่างนี้ไงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเท่าที่อธิบายได้ เท่าที่จะบอกลักษณะอาการ แต่สิ่งที่เป็นจริงๆอ่ะสิ่งที่รับได้จริงๆอ่ะ ที่เป็นผู้บังคับให้เกิดอาการ งั้นงี้อะไรเงี้ย เขามา ก็มาจากจักรวาลของพระต้นธาตุต้นธรรมนี่แหละจ้ะโดยเขาจะมาจากศูนย์กลางของจักรวาลนี้เลยจ้ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่มากเขาจะเก็บเครื่องจักรนี้ไว้ตรงกลางเลย เครื่องจักรนี้ เเขาเป็นทั้งเครื่องจักรแล้วก็เป็นทั้งพลังงานจ้ะ จะเป็นสองอันด้วยกันเลย เครื่องจักรนี้เราจะเรียกว่าพระผู้สร้างก็ได้จ้ะ หรือจะเรียกว่า บารมี30ทัศก็ได้ และบารมี30ทัศนี้เรา จะให้บารมี30ทัศ ที่เป็นอาการบวกกันสองอันคือบารมี30ทัศ และบารมี30ทัศของการให้รับอภัยอโหสิกรรมกับตัวเองกับที่ผ่านทำบุญทุกส่วน เราจะมีการกำหนด ให้เป็นสองอันเลยให้เป็นสองการทำงานเลย ถ้าพูดถึงบารมี30ทัศก็หมายถึงว่าจะมีการทำงานได้สองอันแต่จริงแล้วมันก็เป็นอันเดียวล่ะคือบารมี30ทัศอันเดียวล่ะ แต่เราพูดว่าอโหสิกรรมอะไรขึ้นมาด้วยเนี่ยเพื่อ อธิบายการทำงานเฉยๆเพื่อเพิ่มเติมคำพูดเฉยๆอะ คือเรื่องพวกนี้ เราจะให้ทำแล้วก็ให้ปฏิบัติไปถึงพอปฏิบัติถึงก็จะตอบได้เองจ้ะก็จะรู้เอง แล้วก็จะรู้ด้วยว่าทำไมพูดอย่างนี้ เพื่อจะอธิบายอะไร อะไรเงี้ยเพราะอะไรทั้งหลายความรู้ทั้งหลายก็มาจาก ศูนย์กลางของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมจ้ะ ดังนั้นถ้าเรา จะไปเอาบารมี30ทัศ เราสามารถไปนึกไปถึงเป็นภาพไปถึง แล้วลักษณะของจักรวาลนี้นี่ ก็จะมีพระต้นธาตุต้นธรรมซึ่ง องค์ที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางที่สุดหรือว่าอยู่ตำแหน่งศูนย์กลางที่สุด คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ท่านอ่ะก็จะเป็นตำแหน่ง ของศูนย์กลางจักรวาลนี้เลยและลักษณะก็คือนั่งขัดสมาธิอยู่ไง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นั่นแหละจ้ะ นั่งอยู่ในดวงธรรมอ่ะ ดังนั้นขนาดของดวงธรรมนี่ขนาดใหญ่เท่าจักรวาลของพระต้นธาตุต้นธรรม ส่วนองค์ที่2ที่3พระเดชหลวงพ่อคุณยายเราก็จะ ใหญ่เท่าๆกันเลย องค์ที่4ที่5ก็คือ คนทั้งหลายเนี่ยก็ใหญ่เท่าๆกัน ที่ใหญ่เท่าๆกันได้เนี่ยเป็นเพราะว่าความละเอียดของธาตุต่างกัน ตอนนี้เราต้องมาเข้าใจคำว่าธาตุแล้วก็ธรรมก่อน จะมีอยู่สองคำเขาก็จะพูดว่าธาตุธรรมธาตุธรรมอะไรเงี้ยธาตุแล้วก็ธรรม ธาตุก็มีประกอบด้วย ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ6อันอย่างเงี้ยฮะ ถ้ามีวิญญาณธาตุด้วยก็จะมีเป็นร่างกายที่มีวิญญาณธาตุที่เราเข้าใจคือร่างกายพระธาตุต้นธรรม แต่ถ้าไม่มีวิญญาณธาตุ ก็จะเป็นสถานที่อยู่ของ พระต้นธาตุต้นธรรมก็คือดวงธรรมนั่นแหละจ้ะ ดวงธรรมจะไม่มีวิญญาณธาตุ กายของพระต้นธาตุต้นธรรมมีวิญญาณธาตุนั่งอยู่ในดวงธรรม ทั้งดวงธรรมและกายของพระต้นธาตุต้นธรรม ล้วนถูกสร้างขึ้นมาจาก ธรรมจ้ะ ธรรมก็คืออยู่ที่ศูนย์กลางของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมมาละที่เราเรียกว่าพระผู้สร้าง พระผู้สร้างจะเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ตกลงธรรมที่เป็นบุญบารมี30ทัศเนี่ยเป็นเครื่องจักรและพลังงาน แล้วธรรมที่เป็นเครื่องจักรพลังงานเนี่ยเขาจะดึงเอาธาตุเข้ามารวมกันจ้ะ ธาตุทั้งละเอียดและหยาบ รวมกันขึ้น ถ้ามี6ธาตุก็รวมกันเป็นร่างกายเลยเป็นร่างกายของพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ย เป็นของหลวงพ่อคุณยายของพวกเราเนี่ยที่เป็นกายพระธาตุต้นธรรม เรามีกายพระธาตุต้นธรรมอยู่ในนั้นนะเราทุกคนเลยตอนนี้ก็อยู่ที่นั่น ส่วน ที่ไม่มีวิญญาณธาตุ พระต้นธาตุต้นธรรมก็จะดึงเอา ธาตุทั้ง5อัน แต่จะไม่มีธาตุที่เป็นวิญญาณธาตุเข้ามารวมกันก็เป็นที่อยู่ไงจ๊ะที่เป็นดวงธรรมนั่นแหละ อันนี้เป็นโครงสร้างของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม แล้วคราวนี้ด้วยเหตุผลของการ เบียดเบียนระหว่างธรรมที่ไม่ใช่บุญที่เขามาจากนิพพานเขาอะ ที่มาจากจักรวาลเขาที่เป็นกิเลสที่เป็นอภิยากตาธรรมาเนี่ย เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดจักรวาล ในของบุญเนี่ยเพิ่มขึ้นจ้ะ เป็นจักรวาลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของ อรูปพรหมพรหม ที่เป็นเทวดาที่เป็นมนุษย์อย่างเงี้ยจ้ะ แล้วตอนนี้ในแต่ละภพภูมิขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เราเรียกว่า ดวงธรรม แล้วเรียกว่าร่างกาย ก็จะเป็นไปตามในแต่ละ ภพภูมิหรือว่าแต่ละจักรวาลที่ฝ่ายของพระต้นธาตุต้นธรรม ฝ่ายของพระผู้สร้างท่านสร้างขึ้นถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย ที่เราบอกว่าดวงธรรมที่มนุษย์นั่งอยู่น่ะก็จะเห็นเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยจ้ะ เห็นเป็นอากาศเป็นอวกาศเป็น หิน เนี่ยไม่มีวิญญาณธาตุจ้ะ เวลาเราแยกว่ามีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุก็แยกง่ายๆ ถ้าเห็นเป็นนกเนี่ยมีวิญญาณธาตุแล้วถ้าเราย้อนอดีตเราจะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาก็มีแค่ มนุษย์ถ้าเป็นโลกนะแล้วก็มีกายลักษณะมหาบุรุษกายก็แบบพระต้นธาตุต้นธรรมมาละ อยู่บนโลกมนุษย์แล้วก็มีสิ่งที่ อยู่สิ่งแวดล้อมก็เป็นแบบดวงธรรม แต่พอกิเลสเข้ามา จากคำว่าดวงธรรม ก็เปลี่ยนไปเริ่มมีต้นไม้อย่างเงี้ยฮะเกิดเป็นต้นไม้เกิดเป็นอากาศเป็นน้ำ เป็นธาตุที่เราเห็นธาตุ เป็นไฟเป็นดินอะไรเงี้ยพวกเนี้ย อันนี้คือ แบบไม่มีวิญญาณธาตุเนี่ยซึ่งเขามาจากเดิมไหนเขาก็มาจากเดิมที่เป็นโครงสร้างของดวงธรรมอะไรจ้ะเอาไว้หล่อเลี้ยงหรือเอาไว้ให้มนุษย์อยู่ ส่วนมนุษย์เองจากลักษณะมหาบุรุษก็เริ่มเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นมนุษย์แบบที่เราเห็น แล้วก็บางกลุ่มก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายอย่างเงี้ยอยู่ในโลกันอย่างเงี้ยจ้ะ สิ่งแวดล้อมในโลกันน่ะก็แบบไม่มีวิญญาณธาตุอย่างนั้นนะฮะเนี่ยฮะ ดังนั้นเวลาเราแยกวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุเนี่ย เราก็ต้องไปรู้อ่ะเป็นต้นว่าแมลงเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มเข้ามาจากไหนเนี่ยพอเราสาวไปมาจากมนุษย์โอเคแมลงมีวิญญาณธาตุแต่ถ้าเป็นกรณีต้นไม้เนี่ยไม่มีวิญญาณธาตุเขามีธาตุแค่5อันเขามีอะไรอีกเขามีธรรมจ้ะ ก็คือมีพระผู้สร้างอะไรจ้ะ ซึ่งพระผู้สร้างเป็นเครื่องจักรพลังงาน แล้วเป็นอะไรพระผู้สร้างเป็นบารมี30ทัศจ้ะแล้วเราจะเห็นที่ศูนย์กลางของสิ่งนั้นๆจ้ะศูนย์กลางของ สมมติว่าต้นไม้ก็จะเป็นศูนย์กลางของต้นไม้นั้นก็จะมีเส้นทางสายกลางที่เขาต่อเชื่อมไป ไปที่ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญหรือศูนย์กลางของจักรวาลของพระต้นธาตุต้นธรรมนู้นน่ะที่เราเห็นไกลๆอ่ะเขาต่อกันเป็นสายสายสายเลยจ้ะไปรวมกันที่นู่นหมดเลยแต่โครงสร้างของสายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันหรือว่าปฏิบัติไปเราจะเริ่มเห็นละ ว่าคำว่าสายบุญสายบุญนี่เขาเป็นยังไงสายบุญสายบุญเป็นยังไงโอ้โหเรื่องนี้ ไม่ธรรมดาจ้ะ มีอย่างบางทีเห็นด้วยตาเนื้อเลยนะด้วยตาเราเนี่ยเห็นฟืด เราก็นี่อะไรอ่ะ เห็นง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะเห็น เอ๊ะอะไรอ่ะ ถ้ามองเนี้ยมองไม่เห็นแต่นี้พอเรามาดูในกล้องวิดีโอหรือกล้องถ่ายภาพมั้ง เอ๊ะนี่เป็นสายเขาตรงมาจากตรงนู้นส่วนคนที่มีกล้องอ่ะเขาก็เป็นนักปฏิบัติอยู่แล้วเป็นผู้หญิง เขาปฏิบัติทำได้ดีเขาก็ ใกล้ชิดหลวงพ่ออยู่แล้วไงก็คือก็รู้กันอย่างเงี้ย ดูลักษณะอ๋ออย่างงี้อย่างงี้อะไรเงี้ย เห็นที่เห็นชัดๆเนี่ยเห็นสอง ที่จำได้ก็มีสองครั้งแต่อื่นๆมีไหมก็น่าจะเรื่อยๆล่ะ แต่คนละเวลานะคนละงานคนละเรื่องโอ้เขาไม่ธรรมดาเนี่ย คืออะไรทั้งหลายบนโลกเนี่ยที่เรายังไม่รู้อีกคือคำว่าไม่รู้คือไม่ ไปรับรู้ได้อะเยอะมากเลยจ้ะเป็นอะไรที่น่าศึกษามากมายแต่ทำไมมันเป็นเหมือนเราธรรมดามากเลย คำว่าธรรมดามากคือไม่เห็นมีเงินเลยไม่เห็นสุขสบายเลยอย่างนั้นอย่างนี้เลย ไอ้นี่เราพูดถึงฝ่ายบุญแต่ฝ่ายที่ไม่ใช่บุญนี่เขาสารพัดแบบเนี่ยเขาเยอะมาก พอเยอะมากนี่มันประเมินผลในการเบียดเบียนแล้วเราก็อย่างนี้ไงไม่มีตังอะไรเงี้ยเข้าใจไหมจ๊ะ <laughs> หรืออากาศร้อนอย่างเงี้ยจ้ะหรือภัยพิบัติอะไรเงี้ยจ้ะ มันสรุปผลมาอย่างนี้แต่เราแก้ได้จ้ะ วันนี้ เราก็มาดูต่อ ตกลงโครงสร้างเป็นอย่างเงี้ย แล้ว คำถามคือ BARAMI 30ทัศคืออะไร ก็ BARAMI 30ทัศก็คือ เครื่องจักรพลังงานหรือพระผู้สร้างก็ได้เราจะเรียกว่าพระผู้สร้างก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าเครื่องจักรพลังงานนี้สร้างพระเดชคุณหลวงปู่จ้ะ สร้างกายพระต้นธาตุพระเดชหลวงปู่แล้วก็สร้างกายพระต้นธาตุพระเดชหลวงพ่อคุณยายและพวกเรา แล้วเราจะปรากฏเห็นพระผู้สร้างหรือเห็น BARAMI 30ทัศเนี่ยอยู่ที่เส้นทางสายกลางอะจ้ะถ้าอยู่ตรงกลาง เราสังเกตไหมเวลาเขานั่งสมาธิกันนั่งนั่งไปฐานที่7ไปฐานที่7ไป นั่งแล้วรู้สึกมีความสุขเห็นเป็นดวงเห็นนั่นนี่ พอถึงระดับหนึ่งเขามีความรู้สึกว่า โอ้โหมีความรักมีความเมตตาเอื้อทอนรักชาวโลกยังเลย อยากจะเอาความสุขนี้ให้กับชาวโลกทั้งหมดเลย นั่งตั้งนานน่ะถึงจะเกิดอาการ ความรักความเมตตาเอื้ออาทรในความปลอดภัยให้โหสิกรรม ซึ่งอาการเนี้ย พ่อแม่เราให้กับเราเป็นประจำอยู่แล้วก็ทำไมพ่อแม่เราให้กับเราเป็นประจำได้ ก็เพราะพอมีสิ่งที่สุดที่สุดที่ท่านรักอ่ะ ท่านก็จะเอาสิ่งที่ดีสุดออกมาเนี่ย สิ่งนั้นก็คือบารมีสามท่านให้กับเราทันทีเลยหรือแม้แต่เราพอมีลูกขึ้นมาเรารักที่สุดเนี่ย มันจะเป็นปกติเลยจ้ะ เพราะเราคือผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมา ให้เป็น ท่อทานบุญน่ะหรือว่าให้ เราเป็นธาตุอ่ะ ที่พระผู้สร้างมาประกอบกันให้เป็นกายเราแล้วก็เป็นชื่อนั้นชื่อนี้ แล้วให้ยึดพื้นที่ไว้ในแต่ละจักรวาลนะจ๊ะ แต่ตัวตนจริงๆเราเป็นพระผู้สร้างตกลงทุกคนเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจ้ะ เหมือนคำว่าเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกับคำว่าเลือดอย่างเงี้ย เลือดเนี้ยสร้างเป็นนิ้วเราใช่ไหมเลือดเนี่ยทำให้เป็นเล็บอย่างเงี้ย เลือดทำให้เป็นเส้นผม ทำให้ผมร่วงไปก็สร้างขึ้นใหม่ได้เห็นปะ ผิวหนังเราเกิดสร้างตลอดอวัยวะทุกส่วนหรือเซลล์ทุกชนิด สร้างขึ้นใหม่ตลอดเวลาเลยอะสร้าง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 ขึ้นใหม่ตลอด เพราะทำงานตลอด พอเราไปรู้เราจะรู้สึกว่าโอ้โหอัศจรรย์คำว่าอัศจรรย์นี่คือไม่ได้รู้เห็นกันแต่ว่าถ้าอยู่ปกติก็จะบอกว่าไม่อัศจรรย์ก็รู้อยู่แล้ว แต่พอไปรู้บอกว่าอัศจรรย์อัศจรรย์คือ ตั้งแต่เกิดมาในชาตินี้ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เขาก็เลยคำว่าอัศจรรย์แต่จริงๆแล้วมันปกติ เพราะเขาทำอย่างเงี้ยเป็นโครงสร้างที่เป็นอยู่เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ตกลงบารมี30ทัศ ก็นี่ไง มาจากที่นี่มาจาก พระผู้สร้าง แล้วตกลง พ่อแม่เราเนี่ยเป็นพระผู้สร้างด้วยอ่ะ แล้วเราจะเห็นความเป็นท่านผู้สร้างอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ท่าน แต่ต้องเป็นเส้นทางสายกลางนะ เพราะกายท่านเนี่ย เชื่อมมาตั้งแต่กายพระต้นธาตุต้นธรรมท่าน กายของพระพุทธเจ้ากายของ รูปพรหมพรหมเทวดากายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์หยาบอย่างเงี้ยจ้ะ ด้วยเหตุเนี้ยแผนผังเนี้ยพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำพระเดชคุณพ่อของเราคุณยายของเรา จึงมาบอกแผนผังชีวิตเราไงว่า นั่งสมาธินะจะเห็นจะมีดวงธรรม จะมีดวงธรรมที่เป็นกายมนุษย์จากนั้นก็จะมีอีก6ดวง จากนั้นก็จะ เจอกายของ กายมนุษย์ละเอียด แล้วก็จะมีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียดจากนั้นก็จะมี6ดวง จากนั้นก็ไปเจอดวงธรรมจากนั้นก็จะไปเจอกายของเทวดา แล้วจะมีดวงธรรมที่ทำเป็นกายเทวดาแล้วจากนั้นก็มีดวงธรรมอีก6ดวงดวงปฐมมรรคศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณ6ดวงอะไรเงี้ย แล้วก็กาย แต่ละกายก็มีดวงธรรมประจำกายอย่างเงี้ยแล้วก็มี6ดวงขั้น6ดวงขั้นอะไรเงี้ยฮะ แล้วที่เราคุยกันก็ประมาณ18กาย18กายนี่เป็นแค่เบื้องต้นนะจ๊ะ ยังไม่ได้ไปพูดถึงนู่นเลยกายของ ที่อยู่ในจักรวาลที่เราว่ากายพระต้นธาตุต้นธรรมอะไรเงี้ยฮะ แต่พอว่ากายพระต้นธาตุต้นธรรมเนี่ยจะมีการอธิบายหรือบอกไว้ ที่มหาธรรมกายเจดีย์จ้ะแล้วลักษณะบารมีสัมทัศน์เป็นไงบ้าง เราก็มาดูพ่อแม่บางคนรักลูกอย่างกันอย่างนี้ พ่อแม่บางคนรักลูกแบบนั้นแบบนั้นอะไรเงี้ยพ่อแม่บางคนรักลูกอย่างนั้น มันจะมีเปอร์เซ็นต์ของบารมี30ทัศแตกต่างกันอะแล้วรายละเอียดบารมี30ทัศก็จะมี ทานมีศีลมีเนคขมะมีปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา10อันในแต่ละ10อันก็จะมี3ระดับ รวมกันแล้วเป็น30อันนี้เป็นที่เขาอธิบายคร่าวๆถึงพระผู้สร้าง ถึงเครื่องจักรพลังงาน ถึงบารมี30ทัศและบารมี30ทัศการให้รับภัยสิ่งกรรมกับตัวเองการนิพพานทำบุญทุกส่วน เนี่ยฮะ เป็นแค่คำอธิบายคร่าวๆของพระผู้สร้าง นะจ๊ะ ดังนั้น สมมติว่าเรารักภรรยาเรา นี่ก็เป็นบารมี30ทัศจ้ะ เขาเอื้อเฟื้อคนนั้นคนนี้ก็นี่บารมี30ทัศ แต่เป็นบารมี30ทัศระดับไหน มีบาปปนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเหมือนพ่อแม่คนนั้นมีบาปปนกี่เปอร์เซ็นต์ พ่อแม่บางคนไม่ค่อยมีปัญญาเลยคำว่าปัญญาน้อยสมมติว่าเราเลี้ยงลูกเงี้ย กับพ่อแม่บางคนเลี้ยงลูกเงี้ยเขาให้ปัญญาลูกเท่าไหร่ล่ะเขาให้อะไรลูกเท่าไหร่อ่ะเห็นไหม บารมี30ทัศต่างกันจ้ะ แต่ก็เป็นบารมี30ทัศนี่ฮะมันเหมือนกับบ้านใหม่ๆเงี้ยเราเห็นว่าเป็นบ้าน แต่พอเหลือบนเสาเป็นผนังบ้านเป็นหลังเห็นแต่หลังคา เหลือเศษหลังคา เราจะบอกว่าหลังคานี่คือบ้าน ก็ได้จ้ะเหตุผลที่เราบอกว่าบ้านคือเราสามารถจะประกอบจากสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยประกอบกันกลับมาเป็นบ้านได้ เราก็เอามาสร้าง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 เพิ่มเป็นบ้าน แล้วสังเกตไหมเราใช้คำว่าสร้าง สร้างบารมี30ทัศหรือ คำว่าสร้างในที่นี้เราใช้คำว่าตั้งธาตุธรรมดึงดูดบ่อเกิดจ้ะ ก็คือประกอบธาตุประกอบธรรมให้เป็นบารมี30ทัศขึ้น ส่วนทำไมว่าต้องประกอบธาตุด้วยเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของ การเอาธาตุมาใช้เป็นเส้นทางอะนะโอ้นี่มันจะไปเรื่อยเลยนะฮะเนี่ย มันจะเยอะมันจะงงแต่เอางี้ก่อน เอาแบบ ให้ดูว่าบารมี30ทัศคืออะไร ตกลงเราเห็นบารมี30ทัศอยู่เต็มเลยจ้ะ ทุกที่ถ้าไม่มีบารมี30ทัศอยู่นี่ไม่ได้เป็น อยู่ในจักรวาลของหรือว่าอยู่ในนิพพาน ของบุญหรอกจ้ะ ตอนนี้ยังอยู่ใน นิพพานของบุญเมื่อยังอยู่ในนิพพานของบุญก็ต้องมีบารมี30ทัศอยู่ ถ้าไม่มีบารมี30ทัศอยู่ที่ทางสายกลางเนี่ย ทางฝ่ายกิเลสอปยากตาธรรมาเขายึดเราไปแล้วโดนไปแล้วจ้ะ ซึ่งบางส่วนตอนสมัยก่อนนู้นโดนไปแล้วจ้ะโดนเขาเอาไปแล้ว คือเขาเข้ามาลุยเราก่อน ทำให้นิพพานเราเล็กกว่า นั่นแหละเราโดนเอาบารมีสามทัศ โดนทำลายไปแล้วเขาก็เอาเศษซากไปแล้วไง แล้วก็เอาธาตุไปด้วยธาตุละเอียดและหยาบเอาเป็นนิพพานเขานิพพานเขาก็เลยใหญ่นิพพานเราก็เลยเล็กคราวนี้เราเอาคืนจ้ะ เราต้องเอาคืนอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเราจะแก้เราจะเอาคืนให้ร่มเย็นซึ่ง ถ้าหล่อเลี้ยงด้วยบารมีสามทัศล้วนๆเนี่ยไม่ร้อนอย่างนี้หรอกจ้ะ ไฟอ่ะ ให้ความสว่างไม่ได้ร้อนจ้ะก็ให้ความสว่าง หรือจะต้องอยากให้ร้อนเพื่อวัตถุประสงค์ ที่ต้องร้อนเขาก็ร้อน แต่ไม่ทำลาย ท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุจ้ะ มีแต่ประกอบกันขึ้นมีแต่ความสุขความสำเร็จร่มเย็นนะจ๊ะ เราจะสร้างสิ่งนี้มาหมดเลยจ้ะ เราจะต้องทำแล้วถามว่าไม่ทำได้ไหมไม่ได้ต้องทำมันคือหน้าที่ มันต้องทำยังไงก็ต้องทำ ดังนั้นเมื่อรู้ว่ายังไงต้องทำก็ทำวันนี้อ่ะทำทุกวันเวลานี่เลยจ้ะก็ทำไปทำไป ซึ่งวิธีการทำเราก็ต้องรู้เล่ห์เหลี่ยมของธรรมที่ไม่ใช่บุญบารมีเข้ามายังไงเราจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ทำเป็นเรื่องๆไปอะไรเงี้ยจ้ะ แล้วก็ทำไปทำไปโดยดู จากผู้นำที่เป็นองค์ที่ถูกสร้างองค์แรก และองค์ ต่อมาก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบุษกาจารย์คนนกยูงเนี่ยครับ ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ก็คือพระผู้สร้างละ ซึ่งเราเองมีกายของพระพุทธทาสต้นธรรมอยู่ที่จักรวาลของพระพุทธทาสต้นธรรมมาละอย่างเงี้ยฮะตกลงบารมีสามสิบทัศก็ สิ่งที่มาจาก ก็คือพระผู้สร้างอะไรจ้ะ แล้วก็จะมีเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ย ก็แล้วแต่ว่ามีทำไม่ใช่บุญเขาปนไปเท่าไหร่ไง อย่างเงี้ยจ้ะ ดังนั้นเมื่อเราดูการทำงานเราทำแบบนี้ดูผลการทำงาน เราจะรู้ถึงการ ผลการทำงานของการเกิดขึ้นของงานว่าบรรลุเท่าไหร่ เช่นจากเดิมคนไม่ค่อยเอื้อเฟื้อกัน พอเราทำงานของเราไปเรื่อยๆเนี่ย พอเราตื่นขึ้นมาเราตื่นคนที่หนึ่งที่สองที่สามคือทำหยุดตัวสำเร็จเป็นอย่างเงี้ยนะ การทำหยุดตัวสำเร็จคือการตั้งทัศน์ทำดึงดูดบอกเกิดทำบุญบารมี30ทัศน์นั่นแหละ และบารมี30ทัศน์การให้รับภาษีการตัวเองในพันธบุญทุกส่วน เลยเราก็แค่นึกไปที่ ศูนย์กลางของอู่ทะเลบุญก็คือศูนย์กลางของจักรวาลพระพุทธทาสต้นธรรมอะไรเนี่ย หรือถ้าเราเข้าใจว่าเป็นศูนย์กลางของ พระเดชคุณหลวงปู่แต่ต้องเป็นกายพระพุทธทาสต้นธรรมท่านนะ เราก็รู้ว่ากายท่านอยู่ตรงนั้น แค่นี้ก็นึกเอาพอนึกก็ถึงปั๊บ แล้วถ้าไม่นึกก็ถึงไหมไม่นึกก็ถึงอยู่แล้ว แต่ ขณะที่ไม่จดจ่อมันก็จะทำงานให้บาปด้วยจ้ะ มันจะมีทำให้บาปถ้าทำงานให้บุญจริงๆอ่ะ ก็จะมีแต่จดจ่ออยู่ที่ ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญหรือไม่ก็จะมีอยู่ที่บารมี30ทัศน์นี่เลยจ้ะ ดังนั้นการวัดผลว่าเรา เราอยู่กับ การทำงานของการทำสิ่งทำไหมเราดูว่า เรามีความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้โหสิกรรม กตัญญูกตเวทีต่อนิพพานทำบุญทั้งหมดไหม ง่ายๆแค่นี้เองจ้ะ ถ้าเรามีอยู่เราก็เป็นคนเอื้อเฟื้ออยู่ไม่โกรธเกลียดใครเลย มีแต่รักเพราะเราเข้าใจเลยว่ามันโกรธเกลียดได้ไงอ่ะ เรามีความรักทุก ชีวิตเลย แต่ละชีวิตเขาเสียหายไม่ได้เลยเพราะมันมีผลต่อเรา เพราะนั้นเราช่วยเราให้ พยายามให้ที่สุดเลยเพราะไม่งั้น ก็เหมือนกับปัจจุบันเนี่ย เขากำลังก่อไฟอยู่อย่างเงี้ย ให้ร้อนเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าจะก่อไฟก็ได้อะถ้าเอามาใช้ประโยชน์แต่ถ้าก่อเผาเล่นอย่างเงี้ยหรือเผาทำลายไปมันไม่ดีก็ต้องไปบอกเขาเพราะก่อที่นี่มันก็ร้อนไปทั้งโลกอะ มันไปถึงหมดอะฮะ งั้นเราก็ต้องไปบอกไปแนะเขาไปช่วยเขาจ้ะ ถ้าเจอทำได้ก็ทำเลย ไม่ใช่ปล่อยไปเลยมันไม่เกี่ยวเราหรือว่ามัน ทำให้เราต้องเดือดร้อนเนี่ย โอ้โหเขาทำให้เราเดือดร้อนแล้วเนี่ยเขากำลังทำอ่ะ แล้วตอนนี้เราจะบอกโอ้เราไม่รับความเดือดร้อนนั้น คุณไม่รับไม่ได้จ้ะมันถึงคุณเดี๋ยวจ้ะ มันมาถึงคุณจ้ะโอเคเราไม่รับใช่แต่ถามว่าวิธีไม่รับต้องทำไง ต้องเข้าไปดับจ้ะเข้าไปแก้ เพราะมันมาถึงแล้วเราไม่ต้องการรับอยู่แล้ว เพราะมันเป็นบาปอะ แต่การจะไม่รับบาปเนี่ยมันคือต้องไปเบียดเบียนเขาจ้ะต้องไปเบียดเบียนบาป ตามวิธีการที่เราค้นอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยฮะที่เราบอกว่าบริษัทท่านอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเพื่อความหมายคือเรากำลังทำงานเรากำลังดูผลเราสังเกตแล้วก็ทำจ้ะ เราก็จะรู้อ๋อบริษัททัศน์อย่างนั้นนี่ แต่ที่เขาพูดนั่นคือเขาไม่ได้บอกว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าไหร่ไงจ๊ะ นั่นนะดังนั้นการที่ คนเขารักกันเนี่ยบริษัททัศน์ละ แต่มีบาปกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเรา ก็รู้ว่ามีบาปอยู่แต่เราจะจดจ่อเฉพาะบริษัททัศน์เขาแล้วเมื่อจดจ่อบริษัททัศน์เขาไปเรื่อยๆบริษัททัศน์มากขึ้นเดี๋ยวบริษัททัศน์ซึ่งเป็นผู้สร้าง เดี๋ยวไปจัดการกับบาปนั่นเองจ้ะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพระผู้สร้างอยู่แล้ว พระผู้สร้างเนี่ยเบียดเบียนทำลายบาปได้เลยจ้ะ บริษัททัศน์เบียดเบียนทำลายได้เราแค่ตั้งธาตุธรรมดึงดูดบริษัททัศน์ให้เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง ด้วยเหตุนี้ในความหมายหนึ่งที่พระเดชพระคุณท่านบอกว่า อะไรอ่ะบาปอะไรทั้งหลายไม่ต้องไปสนใจอ่ะหรือว่าไม่ต้องไปจดจ่อ หรือบางทีก็ใช้คำว่าอดีตที่พลาดลืมให้หมดอ่ะในความหมายอดีตที่พลาดลืมหมดนี้กำลังจะบอกว่า ไม่ต้องไปตั้งธาตุธรรมที่เป็นบาปนะในภาษานี้นะ แต่พอภาษานี้พูดอย่างเงี้ยมันแบบว่ามันอาจจะทำให้เข้าใจอื่นๆไง เราก็เลยภาษานี้เราก็เลยบอกว่าเราไม่ใช้อย่างนี้แล้วกัน แบบเมื่อคืนที่เราว่า อดีตที่ผิดพลาดเนี่ย เราได้รู้ว่าผิดพลาดนี่เป็นเพราะอะไรเรื่องราวไงเป็นเพราะว่าสิ่งที่ผิดพลาดมันไม่ได้เกิดกับเราอย่างเดียวเกิดกับผู้อื่นด้วยหรือแม้แต่เกิดกับเรา มันก็มีผลต่อเนื่องนั้นเราก็ต้องไปแก้เลย แต่ไม่ได้ว่าจดจ่อที่จะนึกถึงอดีตที่ผิดพลาดอะ แต่ถ้าเข้ามาเมื่อไหร่เราเปลี่ยนให้เป็นทำบุญมีสามทัศเลย โดยการรู้ว่ามันคืออะไรมันคือกทมขอมันคือคู่กรรมคู่เวรยังไง มีสายโยงกันยังไงยังไงเข้าไปแก้ที่ต้นเหตุเลย เข้าไปดับไปแก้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 ไปถึงไปถึงอะไรเงี้ยฮะ พอไปแก้ไปถึงบริสามทัศ มากๆแล้วทำที่ไม่ใช่บุญเขา โดนทำลาย <laughs> มันจะมีอาการว่าเรื่องนั้นบางทีก็ลืมไปเลยจ้ะหรือบางทีเรื่องนั้น ก็รู้ว่าเราเสร็จไปแล้วเราแก้แล้วสบายอะไรเงี้ย หรือแม้แต่ถ้าต้องนึกขึ้นอีกก็ไม่เป็นไร ก็สามารถทำให้เป็นเวรธรรมทัศน์ขึ้นได้ตลอดเวลาตลอดเวลาเลย เหมือนกับการที่เราทำบุญไปหนึ่งครั้งอะไรจ้ะ นึกทุกครั้งก็ได้บุญทุกครั้งหลวงพ่อก็บอก แต่ด้วยความที่ บางทีอ่ะมันก็เลือนลางท่านก็เลยให้ทำบ่อยๆ แล้วการทำบ่อยๆก็ยิ่งทำยิ่งได้จ้ะยิ่งทำยิ่งรวยอะไรเงี้ย สรุปแล้วคือเราต้องทำเหตุผล เพราะทำที่ไม่ใช่บุญเข้ามาใหม่ตลอด แล้วเราจะต้องมีบุญบารมีมากๆเพื่อขยายนิพพานทำบุญเราจ้ะ ก็มีง่ายๆแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรพิสดารเลย เป็นอะไรที่แบบง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของเราจ้ะ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่ถ้าเรื่องผิดปกติเนี่ยมันต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ต้องสร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ มันจะไปกันใหญ่ มันจะมั่วแต่นี่เราไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นใหม่จ้ะมันเป็นเรื่องปกติที่เราเป็นอยู่แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน